สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ คุณแม่ใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องพังน้องฝ้ายทุกๆท่าน วันนี้เราจะมาแกะพัสดุนะคะจากแม่ใหม่นะคะที่ส่งมาให้เนาะนะคะมาดูกันนะคะว่า เป็นอะไรนะคะ ก็มีเอกสารข้างหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขอเก็บเอกสารไว้ มีกรรไกรไหม นี่นะคะ ส่งมาจากบริษัททิปเปิลนะคะ เอส เค นะคะ ก็น่าจะเป็น power bank หรือเปล่า วันนี้นะคะเรามาแกะพัสดุนะคะ เฮ้ยอย่าพึ่งนะนี่เอกสารนี่
เอกสารในเขาก็ไทยอันนี้เฉย
ไม่ อย่าไปทำขาดเด้อ
ๆอืม ก็เขาพิมพ์ชื่อพิมพ์อะไรเฉยๆเขาไม่ได้ไป อันนั้น
เอาเผื่อมันเป็นเอกสารประกันเออ
อืมไม่ได้เป็นเอกสารหรอก
<laughs> ไม่ใช่
พูดไม่เคยฟังไม่เชื่อ ก็เขาพิมพ์ชื่อนั้นเฉย
มาดูกันนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ท่านส่งมาให้นะคะ
ๆนี่พิมพ์เอกสารใบเสร็จ
โอ้อันนี้เป็นเอกสาร อันนี้เอาไว้เคลม เป็นใบเสร็จรับประกันนะคะ นี้จะขออนุญาตเก็บไว้นะคะ
Power bank
ก็เป็นอะไร เป็น power bank นะคะ
ซองของ เขา
โอ้
แม่ว่าเนี่ยของเขา
อันนี้นะคะเป็นของ อ่า ควาญจอยนะคะ ช่องสามสาวนะคะ ที่คุณแม่ เอฟ ซี ท่านซื้อให้นะคะ สองพัน วัตต์นะคะ สองพัน แอมป์หรือเปล่า อ่านถูกอ่านผิด อันนี้น่าจะเป็นของ ควานต้นนะคะ ส่วนซอง อันนี้เป็นของใคร อ๋อ น่าจะเป็นของควานจอยนะคะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะถามคุณแม่ เอฟ ซี อีกทีหนึ่งว่าซองอันเนี้ย
ซองนี่แหละเขาแถมมา
ซองอันนี้บอก
อืม
ว่ามันยี่ห้อเดียวกันอะ
ยี่ห้อเดียวกันนะร้านเดียวกัน ตอนนี้เขาไม่ได้แถมซอง
ก็เป็น power bank นะคะ นี่เลย อันนี้เดี๋ยวแม่ควานจะนำส่งให้กับควานจอยนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ เป็น power bank นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี คุณแม่ใหม่นะคะ ท่าน ซื้อให้นะคะ ควานต้นหนึ่งอันนะคะ ก็คือชิ้นนี้นะคะ สีดำนะคะ ส่วนอันนี้สีขาวนะคะ เป็นของควานจอยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะนำส่งให้กับควานจอยนะคะ สักครู่แหละนะคะ เดี๋ยวจะไป อ่าบ้านควาญจอยแล้วก็นำ power bank ไปให้ ก็ใช้ดีนะคะ แม่ควานก็ใช้ ยี่ห้อนี้นะคะ ที่คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ท่านซื้อให้ไหนนู่นนี่นะคะ
ตอนนี้มัน กี่แอมป์
ตัวนี้กี่แอมจำไม่ได้แล้ว
น่าจะสองหมื่นเหมือนกัน
สองหมื่นเหมือนกันแหละในยี่สิบ นี่นะคะ ที่แม่ควานใช้อยู่ ยี่ห้อเดียวกันนะคะ เป็นสีดำนะคะ
แต่ตัวนี้มันจะเป็นสีเขียวนะสีดำ
นี่เลยนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็มาไลฟ์ให้มาทำคลิปให้คุณแม่ใหม่ได้ชม อันนี้เป็นของควานต้น เอาไว้สำรอง เพราะว่าถ้าควานต้นแบตหมดจะได้ไม่ต้องแย่งของแม่ควาน <laughs> เพราะทุกวันนี้เราเสียบด้วยกัน เพราะว่ามันมีสองหัวนะสองหัวแบบนี้เสียบได้สองสายนะคะ เราก็เวลาไลฟ์ไปไลฟ์ไปของควานต้นก็หมดของแม่ควานก็หมด เราก็ต้องพ่วงกันแล้วมันถือไปไหนไม่ได้ เพราะว่ามันติด power bank เสียบสายชาร์จด้วยกันเนาะ ก็ต่อไปเวลาไปไลฟ์ที่ไหนหรือไปข้างนอกนะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องแบตแบตหมดแล้ว ท่านอ่า ท่านมองเห็นถึงอนาคตนะคะ เนื่องจากว่าหากวันหนึ่งไปอยู่ปางหรือ ได้ไปไลฟ์สดในนอกสถานที่นะคะ ท่านก็ได้ให้ควานจอยนะคะ ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้อย่างเต็มที่เนาะนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องแบตหมดนะคะ เพราะว่ามีแบตสำรองที่ บรรจุแบตพลังงานนะคะ ได้เยอะมากแล้วก็ใช้ได้นานอึดจริงๆ เพราะว่าแม่ควานใช้มาแล้วนะคะ เครื่องนี้มันค่อนข้างที่จะหนักนะคะ แต่ว่ามันใช้ได้ดีมากๆเลยแหละ แล้วแบตไม่เสื่อม ส่วนใหญ่ที่เราสั่งตาม Lazada หรืออะไรนะคะ มันจะเสื่อมเร็วนะคะ คือแบตมันจะเสื่อมเร็วเนาะ คือแม่ควานใช้มาสองอันแล้วนะคะ อันก่อนนะคะ มันมันชาร์จไม่ได้นะคะ ชาร์จไม่ถึงยี่สิบนาทีนะคะ แบตก็หมดแล้วนะคะ ก็ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็น ไม่ใช่ของแท้เนาะ มันเป็นของราคาถูกนะคะ ของจีนแดงหรือเปล่านะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ใหม่อีกครั้งนะคะ ที่เมตตาช้างทั้งสองบ้านนะคะ ของเราในวันนี้เนาะ ทั้งบ้านสามสาวนะคะ ควานจอย แล้วก็บ้านของแม่ควานนะคะ พังน้องฝ้ายนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ส่งอุปกรณ์มาให้ ใช้ในประโยชน์ในเรื่องของการไลฟ์สด การทำคลิปนะคะ เพื่อที่จะเนาะไม่ไม่มีปัญหานะคะ ไม่สะดุดนะคะ หรือไปไลฟ์ผลไม้นอกสถานที่หรือที่อื่นนะคะ ที่ไม่ใช่บ้านเนาะ ก็จะได้มีคลิปนะคะ มีภาพนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้ดูอย่างต่อเนื่อง มันเป็นความสุขนะคะ ของผู้ให้แล้วก็ความสุขของคนได้ดูคลิปด้วยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ที่ท่านให้ความสำคัญในทุกๆอย่างในทุกๆด้านของชีวิตช้างตกงาน ครอบครัวช้างตกงานในหลายๆเรื่องนะคะ ที่ท่านช่วย support ดูแล โดยเฉพาะน้องฝ้ายนะคะ แม่ควานกราบขอบพระคุณพี่ใหม่เป็นอย่างมาก ทั้งผลไม้อาหารของกินยานะคะ สมุนไพร นะคะเครื่องใช้อุปกรณ์หลายๆอย่างที่ท่านช่วยเหลือดูแลให้ความสำคัญมาโดยตลอดก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากนะคะแม่ควานก็จะนำอุปกรณ์นะคะไปส่งควาญจอยนะคะต่อไปเนาะนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ใหม่เราก็มามอบ power bank ที่แม่ใหม่นะคะส่งมาให้อ่า
ครับ
ควานจอยนะคะช่องสามสาว
ควานจอยครับผม
ก็
ควานจอยก็บอกว่า power เขาของเก่าอันเก่าเขาก็พังด้วยแล้วกลัวกลัวระเบิดใช่เลยแล้วเก่า
สม อ่ะ กลัวระเบิดแม่แม่ เอฟ ซี ก็ไม่ให้
คุณแม่
เออ
ใช้
เอฟ ซี
ใช่
ซื้อตั้งแต่ควานต้นไปไลฟ์ให้ตอนที่ควานต้นอยู่อยู่
นะคะ
อยู่วัดป่าอืม
อยู่วัดป่า
อืม
ตอนนั้น
นั่นแหละเป็นอันนั้นแหละ
คุณแม่ เอฟซีท่านก็บอ
ครับ
ค่ะ
กว่าท่านประสงค์ที่จะซื้อให้เนื่องจากว่าเวลาไปไลฟ์สดนอกสถานที่หรือไปอยู่ปางหรืออ่าในอนาคตเนาะมันจำเป็นต้องใช้นะคะก็ได้เอาตรงเนี้ยมาใช้ประโยชน์ก็
ข้างนอก
เอาง่ายๆไปวังทะลุนะคะแม่
ขอบคุณมากๆนะคะ
เอฟ ซี ไปวังทะลุ
ใช่ครับส่วนมากจะไปบางทะลุบ่อยแล้วออกนอกที่มันพอได้ใช้งาน
เออไปวังทะลุบ่อยแล้วก็แบตแบตแบตคือเราไลฟ์เนาะเราไลฟ์
เออไลท์มันกินเบ็ดเร็วอยู่แล้วอืม
ไลฟ์สดมันกินแบต
สองหมื่นแอมใช้อึดมากนะคะเพราะว่าแม่ควานใช้ยี่ห้อนี้
ใช้อึดมาก ใช้ดีใช้ดีอยู่
อยู่คุณแม่ เอฟ ซี ก็ซื้อให้เหมือนกันนะคะยี่ห้อนี้เลยมันจะหนักหน่อยนะคะ <laughs> แต่ว่ามันอึดมากก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ใหม่นะคะก็แม่ขอให้แม่ใหม่นะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะแม่ใหม่คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาค่ะแม่นะแล้วก็ขอบคุณควานต้นนะแล้วก็แม่ควานด้วย
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
นะ
ครับผม
ค่
ที่
ครับผม
ะขอบคุณ
อ่าช่วยเนาะแม่
มากๆค่ะ
เอฟ ซี เราก็พี่น้องกันญาติกันช่วยเหลือกันมาตลอดนะขอบคุณพ่อควาน
ค่ะ
อ่าแม่ควานทั้งสองท่านด้วยนะแล้วก็ขอบคุณแม่ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ